อ่าสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะฮะ ก็ วันนี้เรามาอยู่กันที่เกม สิบสอง หางเนี่ยวันนี้ต้นจะมาผ่า ผ่าน สิบสองลบสี่อีกรอบหนึ่งนะ แต่ไม่ใช่ใน ไม่ใช่ไม่ใช่มามาไม่ใช่มาพาผ่านสิมาแนะนำการผ่านอีกรอบหนึ่งนะแต่ไม่ใช่ในคาบหมาพารานะเป็นคาบเบสพุ่งนะ เพราะว่า มีหลายคนบอกว่าด่านนี้เบสพุ่งผ่านไม่ได้ <laughs> นะฮะแล้วต้นก็รีเล่นเบสพุ่งอยู่พอดีนะฮะก็เลย มาเราจะมาพาเราจะมาทำให้ดูกันนะว่าเบสพุ่งก็ผ่านด่านนี้ได้นะเผลอๆจะผ่านได้เร็วกว่าพาราด้วย นะ เพื่อความมันนะฮะและความระทึกนะก็ จัดไปเลยฮะยาวิ่งสี่อีกขวดหนึ่งนะฮะ ก็ จะทำให้ตัวละครวิ่งเร็วขึ้นนะฮะ อืม เอส พี แปดสิบมาเหลือเฟือการเปิดร่างดับ <laughs> โอเคฮะ ไปแล้วก็วิ่งกันเลยฮะ ปกติแล้วหมาพาราจำเป็นต้องค่ายพวกนี้นะ แต่ว่าหมาพุ่งไม่จำเป็นนะหมาพุ่งวิ่งผ่านได้เลยนะ ง่ายนะฮะ วิ่งไปเลยฮะ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่มีใครตามเราทันอยู่แล้วใช่ไหมโดนล็อกก็ หลบแค่นั้นแหละฮะ ง่ายๆ แล้วก็วิ่งต่อไป บางคงคาวไม่ต้องสนใจฮะ วิ่งไปเลยฮะ ปล่อยมันนะปล่อยมันสับเรา แป๊บเดียวมาถึงนี่แล้ว โอ้ยทางนี้ก็รีเล่นหมาเบสนะก็โอ้โหโดนตบตายไปหลายรอบเลยนะตรงหนึ่งทับแปดงี้แหละนะคนเล่นหมาเบสไม่เป็นชอบรังแกคนเล่นไม่เป็นจังเลย <laughs> งองแงแบบกำไม่ใช่แล้วนะฮะ ก็รีเล่นเป็นเพื่อนคุณช้างคุณช้างก็รีเบสพุ่งไง ก็เลยกล่าวว่าแบบว่าเออรีมาเล่นเป็นเพื่อนเขาหน่อยอะไรอย่างงี้นะฮะ แป๊บเดียววิ่งมาถึงนี่แล้วเนี่ย ร่างดำเหลือเจ็ดสิบกว่าวินะโอ้โหเหลือเฟือ ไป ทางไหนวะทางนี้ อืม แป๊บเดียวถึงแล้วสามนาทีเอง แป๊บเดียวจริงๆฮะมันแป๊บเดียวจริงๆนะเบสพุ่งนะฮะไม่ยากเลย ก็เล่นอยู่แค่นี้นะฮะแต่ว่าเบสพุ่งตรงนี้อาจจะต้องมียามานิดหนึ่งก็ได้นะ แนะนำว่าแบบเอายาเลือดเอายาอะไรมาก็ได้นะฮะนิดนึง เพราะแบบว่า มันไม่ถึกมันมาทองไงอาจจะตายง่ายนะฮะ แต่ว่าถ้าคนเล่นดีๆคนเล่นเก่งๆแล้วก็ไม่ตายหรอก นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอเตรียมตัวก่อนนะฮะ อืม อ่ะ ไป ตรงนี้แนะนำว่าให้ฆ่านะฮะ แต่ให้ฆ่าเฉพาะพวกแกะนะฮะ โอ้ย แลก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  โอเค เรียบร้อย แล้วก็ค้างคาวนะฮะ เพราะว่าถ้าไม่ฆ่าค้างคาวเนี่ย เวลาเราเข้าไปอย่างเงี้ย มันจะไปสาบเราในนั้นนะฮะ ซึ่งมันป่วนมาก คือมันจะเดินมาสาบหรือมันจะอยู่นอกแมปก็จริงแต่มันจะสาบเราได้นะฮะ ซึ่งแบบกวนโอ้ยอ่ะ เออนะ แนะนำว่าให้ฆ่ามันจะดีกว่านะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมไม่ให้จัดการลูกน้องมันนะฮะ อืม มาคอนยังไม่หายเลย เล่น เล่นพอตันนะฮะ ไม่ได้ลงชาเลยก็เลย อาจจะโดนสาบนานหน่อย เจนัว พูดมากจัง เร็วๆหน่อยดิ เออ เอ้ย ติดติดติด นะฮะ สลบไปหนึ่งอะ สลบไปสองอะ น้องข่าว <laughs> จัดการลูกน้องมันให้หมดนะ อย่าเพิ่งฆ่า อย่า อย่าเพิ่งฆ่าตัวแม่มันนะ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย ถ้า ถ้าไอ้พวกค้างคาวมันอยู่ มันก็จะมายืนตรงเนี้ย แล้วมันก็จะสาบเรา แบบมันโคตรปวดนะ นะ โอ้ย ติดติดติด ร่างนำเหลือกี่วิฮะ เหลือสิบสี่วิฮะ ไม่เป็นไรฮะ สุ่มรอบนี้ไม่ได้ เอาแล้วผมจะโพกมันทำไมอ่ะ โอ้ บ้าฮะ ถ้าจะบ้า เอ้ย พุ่งผิด อืม จิบหายแล้ว ไม่เป็นไรฮะ เรายังไอ้นี่ได้อยู่ อืม ไม่โดนอ่ะ เนี่ย ต้องรอร่างดำ ถ้าไม่รอร่างดำนี่มีตายฮะ โอเค เปิดร่างดำเรียบร้อย เห็นไหมฮะ หมาดำมันจะเลือดหายหัวมาก ฉะนั้นก็ต้องมียามาสักนิดหนึ่ง เฮ้ย มึงยืนเฉยๆดิเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย กดผิด โอ้โห ไม่เป็นไรดาบทองหมดดูสิ อืม เดี๋ยว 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 เอส พี เอส พี ขึ้นก่อน ขึ้น ขึ้น เออ โอ้โห ทัน ตรงนี้ก็ต้องรอยืนรอนิดหนึ่งนะฮะ โอเค น้ำตายังทันอยู่ โอ้ย แลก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  ขอให้ด้วยเมื่อกี้แหลกมากเลย นะฮะ เรียบร้อยตาย ไวกว่าหมาพาราเยอะเลยฮะ โอ้เมื่อกี้แหลก <laughs> นะ ก็ประมาณนี้แหละฮะเอาไปลองทำทำกันดูนะฮะสำหรับพวกหมาเบสและหลายคนนะฮะโอเคงั้นคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้โอเคบ๊ายบาย